ครับสำหรับลูกเมืองนะครับ หรือว่าการเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักนะครับที่มา
น้องประชาชนชาวตรังแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ไม่ผมก็เลยบอกท่านนายกบอกว่าวันหลังท่านต้องเขียนเขียนติดด้วยด้วยว่าเป็นปีนักษัตริย์ไทยไม่สะดวกในการที่จะมาติดตั้งสิ่งก่อสร้างอะไรนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ก็ที่ผ่านมาในการที่จะสร้างสรรค์ให้กับพี่น้องชาวตรังนะครับ ได้มาพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ผ่านมานะครับ แล้วก็งานทุกฝ่ายนะครับ ต่างก็พยายามที่จะสรรหาสิ่งเพื่อร่วมฉลองสู่เทศกาลแห่งความสุขของประชาชนชาวตรังร่วมกัน ก็ครบปีพอดี นะครับ ก็ผมก็พูดทุกในฐานะที่จังหวัดตรังให้โอกาสผมได้มารับใช้ในพื้นที่นะครับความร่วมมือร่วมใจนะครับ ในการที่จะช่วยกันทำงานนะครับติก็ให้เพียงภาคเอกชนในการที่จะปรับปรุงการทำงานนะครับ ก็ขวบปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กับผมก็มีความปรารถนาอยากเห็นการพัฒนาจังหวัดในทุกมิติวันที่หนึ่งคือจังหวัดน่านนะครับ เพราะฉะนั้นได้เห็นว่าเมืองที่เขาอยากมาซ้ำเนี่ยเป็นจะต้องคึกคักมากนะครับ แต่เขาอยากมานะครับหมายความว่าก็จะมาเที่ยวงานกาชาดพอดีช่วงนั้นผมไม่อยู่เขาบอกโอเคไม่เจอผมเขาเลื่อนไป บนพื้นที่ที่มีเขาก็ยังมีบิลบอร์ดโฆษณาของจังหวัดตรังไปแปะขอให้ท่านได้เตรียมตัวเป็นแขกบ้านแขกเมืองที่ดี แล้วก็เตรียมทุกผมเชื่อว่าทุกท่านในที่นี้ก็อยากเห็นการพัฒนาจังหวัดในทุกมิตินะครับด้วยความร่วม
ค่ะ
เราหัวหน้าส่วนราชการทุกๆท่านอีกครั้งครับ
เอาเลยค่ะพี่ ขอเสียงปรบมือดังๆแสดงรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะขออนุญาต
จากโรงเรียนห้วยยอดครับ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ยินดีกับห้องเบอร์ด้วยนะครับ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ยินดีกับน้องๆนะครับ เอช วาย ชิคาบูแบนมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่นำความสามารถมาให้พวกเราชาวตรังได้ชมกัน
ประชาชนชาวเทศบาลนครตรังเพราะว่าผู้บริหารของเทศบาลน